มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดียร์น่าใส่ผ้าซิ่น เรียกได้ว่าผ่านมาหลายวันแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจนะคะสำหรับประเด็น Clubhouse Toxic เหยียดคนอีสาน มาพูดคุยในแง่ลบแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณีวัฒนธรรม การใช้ชีวิตในกรุงเทพ การกินอาหาร แฟชั่นการแต่งตัว การหาสามีฝรั่ง การมีครอบครัวทั้งที่อายุยังน้อยอยู่ และการเข้ามาหางานทำในกรุงเทพด้วยค่ะ และในเวลาต่อมานะคะ เหล่าคนดังในวงการบันเทิง ที่เป็นคนอีสานต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอย่างมากมายนะคะ อาทิเช่นนักแสดงชื่อดังอย่างนุ่นรมิดา ประกาศลงโซเชียลบอกว่าอย่าให้เห็นกินข้าวกันนะ โดยเธอได้โพสต์แคปชั่น เป็นคนอีสานค่ะ แฮชแท็กชัยภูมิ ทำทำไม อย่าให้เห็นกินข้าวนะ อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ต่อมานะคะ ลาล่าอาสยามก็ได้โพสต์ ระบุข้อความว่าพี่หนุ่มคะ หนูขอไปออกรายการโหนกระแสหน่อยค่ะ หนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสาน หนูขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหมคะ หนูสูนคัก ฟังเสียงมันชัดๆ เบิ่งหน้ามันคักๆ คือมาเหยียดคนอีสาน เหยียบหัวใจเราแท้ ขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปออกโหนกระแสหน่อยจ้า ศูนย์คัก และฝนธนสุนทรนะคะ ต้องออกมาแสดงตัวในฐานะคนอีสาน ซึ่งเธอได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า เป็นคนอีสานทั้งตัวเลยค่ะ ไม่มีเชื้ออื่นเจือปน ฝนธนสุนทร ล่าสุดนะคะ เดียร์น่า ฟลีโป นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสสังกัดช่องสามก็ไม่อยู่เฉยนะคะ ใส่ผ้าซิ่น ฟาดคลับเฮาส์ เหยียดคนอีสาน แสดงตัวในฐานะลูกข้าวเหนียวนะคะ ชาวเน็ตนะคะ แห่คอมเมนต์ ไอ จี แทบแตกค่ะ โดยเดียร์น่านะคะ ก็โพสต์ระบุข้อความว่าสาวอุดร คนอีสานค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม แล้วก็ให้กำลังใจในฐานะคนอีสานอย่างมากมายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ